พุา่ามาซาบาทได้ยังหลา,ย,ายเนี่ยป่ะลาบนญยาปุ่นน้ำยาปูเห็ดนาเสือกระเสบเนาะปนกระเสบกับปูเนี่ยมันซ่อนมันจะมัได้จ้าคุนไห้ไม่คาดแค่วงมวลไม่คาดแค่างมวลแผลมันได้จ้าวันนะสำเนียงมันเคยเนี่ยสำเนียงบุญัมเนี่ยนะแมนบ่ไม่บุ้นจ้าแมนอยู่บ่เขาอยู่บุญัม ถุงเราเศร้าบาดไปย่างไรไพเซ่พี่น้องผมย่างมาตะไลหม่องรามีหลายหลีได้หลายหลีก็เล่าหาเองครับผมกพี่น้องหามาซอยกันเป็นไตเอวด้วยครับเนี่ยเป็นไตเอาภาษาบ้านไตเอาภาษาบ้านเอาไปเแย่งเอาภาษาแย่งเอาภาษาไปภาษามันพี่น้องหมูขากัปูหนาบ้านห้านี่บ้านห้าของแท้ครับของแท้ครับเศ้าบาทครับย่างไรเนี่ยได้ลายแท้ครับบ้านห้านี่ของบ้านห้าครับกับปูแย่งเอาไตเอานะครับ แมนครับแถวนี้แถวนี้มีเขื่อนแถวมีเขื่อนน้ำขงแถวเนี้ยมันเลยมีน้ำขึ้นในแถวหน้าแวงแถวบ้านนังนิ่งน่ครับบอนังนินครับผมต้อยง่ายกันเลยต้อยง่ายแต่ไรเด้อ